สวัสดีครับ อยู่กับแต่งรถน้าแด่มอีกแล้วนะครับ วันนี้นะพามาชมงานติดตั้งนะครับ จอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะครับ นี่ฮะมีการบันทึกอยู่นะฮะจอ Android สิบ นิ้วนะฮะบันทึกหน้าเป็นกล้องบันทึกหน้าแบบนี้ฮะตัวเล็กๆนะครับ พร้อมกับกล้องถอยนะฮะเดี๋ยวนะจะใส่เกียร์ถอยให้ดูนะฮะนะครับงานกล้องถอยสวยงามเลยนะครับ มีเส้นกะระยะด้วยนะฮะสำหรับอันนี้กล้องบันทึกนะครับ เรียกดูผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ Traffic Safety นะครับหน้าจอ Android ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เป็น สิบ นิ้วนะฮะ ตัวใหญ่นะฮะ ตัวนี้เป็น Ram สี่ นะครับ Ram สี่ ถ้าใครอยากได้แบบนี้ก็ inbox มาสอบถามนะได้ที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ นี่ฮะ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนะจะฝากช่องแต่งรถนาไว้หน่อยนะครับใน YouTube ไปติดตามรับชมกันได้มีงานอัปเดตใหม่ทุกวันนะครับเนี่ยช่องแต่งรถชื่อนี้เลยนะครับ เข้าไปดูได้มีงานอัปเดตใหม่ๆทุกวันนะครับ งานสวยนะครับ แบบนี้ฮะภาพคมชัดนะครับ แบบนี้ฮะใครอยากได้แบบนี้ก็ inbox มาสอบถามนะได้นะครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อน สวัสดีครับ